สถิติการชกใกล้เคียงกันนะคะ 50 ครั้งชนะ 40 แพ้ 10 หัวหน้าคณะวิกเตอร์เดลาทัว เทรนเนอร์ครูกบวีวินจิมส์ ฟอร์มการชก 2 ครั้งล่าสุดก็มาแพ้น็อกวังหินเล็ก MAA มวยไทย และก็มาชนะคะแนนบางทองชาติพิชิตมวยไทย ทั้ง 2 ไฟที่เวทีมวยเพชรบัญชาแห่งนี้นะคะโคชเช
ต่อไปนี้คือผลคะแนนของคู่ที่ 4 ครับ The score point from the fourth bout. กรรมการท่านที่ 1 Judge 1 อดุลอริมิสราหักให้คะแนน 47 49 47 49 กรรมการท่านที่ 2 Judge 2 ชนะพลล้ำสุนิการให้คะแนน 47 49 47 49 and กรรมการท่านที่ 3 Judge 3 Mr. อุทัยโชติอัมพรให้คะแนน 48 49 48 49. The winner of fight number 4 is blue corner. และนั่นคือผลคะแนนนะครับ จากคู่ที่ 4 นะครับก็คือ ปากธงชัยนี่ชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ทั้ง 3 เสียงเลยนะครับ
ก็ ส่วนคู่เอกบนเวทีตอนนี้นี่ แก้วเพชรจะเสียเปรียบช่วงชกหยกอยู่ประมาณ 13 เซนติเมตรนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าพี่เลี้ยงผู้ถอนมงคลครับเป็นใครบ้างครับคุณเปิ้ลครับ
สำหรับแก้วเพชรนี่ได้หนุ่มปากีพันชิตมวยไทยนะคะมาถอดมงคลให้เป็น head trainer จากค่ายพันชิตมวยไทย หนึ่งในค่ายดังแถวละไมนะคะแล้วก็ส่วนฝ่ายน้ำเงินหยกสิทธิ์วิกเตอร์นี่ ก็ได้ วิกเตอร์เดลาทัวนะคะมาให้เกียรติถอดมงคลด้วยตัวเอง
วิกเตอร์เดลาโทนี่เรียกได้ว่าก็เป็นฝรั่งหัวใจนักมวยไทยนะหัวใจมวยไทยนะครับมาทำธุรกิจที่นี่แล้วก็มาชื่นชอบหลงรักในมวยไทยนะฮะตอนนี้เปิดค่ายมวยเป็นของตัวเองแล้วนะครับ
Round 1.
ยกที่ 1 ครับ มุมแดงครับแก้วเพชรนักมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเมืองประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำชื่นฉ่ำธรรมชาติแร่ธาตุอุดมเครื่องถมสามกษัตริย์มากวัดมากศิลป์ครบสิ้นกุ้งปู ในขณะที่มุมน้ำเงินครับหยกนักมวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะครับ นี่สวัสดีสวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับทั้งใน เพจมวยเด็ด789ใน YouTube และ Facebook นะครับ เอาละครับตอนนี้คุณหมูหวานบอกว่าคนภาคสวยมากครับใช่ครับถูกต้องครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เอาละวันนี้คู่เองนะฮะ ท่านผู้ชมที่อยู่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมทั้งพันกว่าคนนะตอนนี้ครับเรามาร่วมสนุกกันเล่นๆนะฮะมาทายผลกันเล่นๆครับ มาทายผลกันเล่นๆนะครับ คิดว่า ฝั่งไหนชนะครับ ชอบฝั่งแดงนะฮะชอบแก้วเพชรครับพิมพ์แดงมาครับ ชอบน้ำเงินครับชอบหยกศิษย์วิกเตอร์พิมพ์น้ำเงินมานะครับ นะฮะมาลองร่วมสนุกกันเล็กๆน้อยๆครับ ชอบแดงครับพิมพ์แดงมาฮะชอบแก้วเพชรพิมพ์แดงมา ชอบหยกศิษย์วิกเตอร์พิมพ์น้ำเงินมาครับ มาร่วมสนุกกันนะฮะตอนนี้ครับมาดูที่บนเวทีกันต่อครับ หยกเข้าไปครับ โดนสกัดออกมาครับ เรียกได้ว่าส่วนสูงที่ต่างกันมากถึง13เซนติเมตรนี่ ไม่น่าจะใช่ปัญหานะ เข้าไปแล้วเข่าครับ เจอสวนขึ้นมาครับมีโต้มีเถียงกับเขาครับ มาชนกันวงในทะเลาะกันวงในดีกว่าครับแล้วพลิกไปไม่ลงศอกไปเจอศอกคืน ล็อกกันไว้ครับ
คนที่ ในน้ำหนักเดียวกันเวทเดียวกันนี่คนที่สูงกว่าจะได้เปรียบช่วงชกแต่คนที่ เตี้ยกว่าจะได้ ความแข็งแรงของมัดกล้ามเนื้อใช่ไหมคะโค้ชเช
ถ้าในพิกัดน้ำหนักที่เท่ากันนี่คนที่สูงกว่านี่แน่นอนฮะเขาต้องลดน้ำหนักลงมาเพื่อน้ำหนักนี้ใช่ไหมฮะเขาก็เลยดูว่าอาจจะดูสูงโปร่งไปนะครับ แต่ก็ต้องหมุนเอาเจอหมัดครับเจอหมัดซ้ายดอกนี้ถึงกับล้มลงไปนอนเลยทีเดียวฮะกรรมการนับครับไหวไหมเอ่ยไหวไหมเอ่ยไม่ไหวครับยุติการโชว์ครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันนิดนึงครับว่าเป็นยังไงครับเรามาดูภาพช้ากันนิดนึงว่าเป็นยังไงนะฮะ
เดี๋ยวรอภาพช้าละค่ะภาพช้ามาแล้ว เป็นศอกค่ะโค้ชเช
Let's see highlight on screen.
ศอกซ้าย ศอกซ้ายค่ะโค้ชเช
ขออีกทีครับขออีก้ที
โอ แก้วเพชรถึงกับตาลอยเลยอ่ะ
It's the left elbow.
ดูที่